สุภาพบุรุษอ่านมังงะ
การกลับมาของเทพอมตะตกสวรรค์ตอนที่ 19 หาตอนที่ 22 นะครับ และส่วนใครที่อยากจะอ่านมังงะเรื่องนี้นะครับ สามารถไปอ่านได้ที่เพจผู้แปลเลยนะครับกับเพจเปิดฮาเร็มหล่อเท่นั่นเอง ลิงก์อยู่ใต้ล่างคลิปเลยนะครับ เอาล่ะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ เราไปรับชมกันเลยดีกว่านะครับ ไปกันเลย let's go ละเราจะทำยังไงกันดี ไม่นึกเลยว่าจะเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้น เจ้าเด็กนั่นมันเป็นใครกันแน่ทำไมท่านนายกถึงต้องเคารพเขาขนาดนั้น พี่คิดว่าเราควรที่จะไปขอโทษเขานะ เราไม่ควรที่จะไปมีเรื่องกับนายกเขา ท่านนายกโจ ดิฉันขอโทษกับการกระทำของฉันที่ไม่คิดให้ดีก่อนด้วยค่ะ เธอไม่ควรที่จะมาขอโทษฉันหรอกนะ เธอควรที่จะไปขอโทษคุณสางมากกว่า ค่ะคุณสางอี้คะ ดิฉันขอโทษที่ทำตัวหยาบคายกับคุณไปก่อนหน้านี้ด้วยนะคะ แหมจะให้คนชั้นต่ำอย่างผมมารับคำขอโทษจากคนชั้นสูงอย่างคุณได้ยังไงกันล่ะครับ อีกไม่ช้าก็เร็ว ผู้หญิงคนนี้จะสร้างปัญหาให้กับอยู่เหยาแน่นอน ตอนนี้ฉันขอให้บทเรียนเธอสักหน่อยละกัน เธอ เธอทำให้ตระกูลทรงของเราขายขี้หน้ามามากพอแล้ว ออกไปข้างนอกแล้วคิดดูว่าทำอะไรผิดไปบ้าง สางอี้ยกโทษให้เธอเถอะนะ อย่างน้อยเธอก็เป็นป้าของอยู่เหยานะ โถ่เว้ย แม่ของอยู่เหยาก็เจ้าเล่ห์จริงๆ สางอี้ให้อภัยป้าของฉันเถอะนะ ถึงเธอจะอารมณ์ร้อนไปหน่อยแต่เธอก็ไม่ใช่คนไม่ดีหรอกนะ อยู่เหยาเธอยังใจดีเกินไป แต่ก็นะ เธอยังไม่รู้ว่าป้าของเธอทำอะไรไปกับเธอบ้าง เธอก็เลยยังปกป้องเขาอยู่ ถ้าเธอต้องการแบบนั้นละก็เอาตามนั้นแหละ แต่ก็นะ นี่แหละทำไมฉันถึงชอบเธอ คุณสางครับ คือผมได้สูตรยามา ถ้าไม่ว่าอะไร คุณช่วยดูให้ผมหน่อยได้ไหม ว่ามันมีจุดผิดพลาดตรงไหนหรือเปล่า อ๋อ โอเคครับ ถ้าแค่นี้ก็ไม่มีปัญหาหรอกครับ ดูเหมือนว่าคนคนนี้จะมีความรู้เกี่ยวกับยามากอยู่พอตัว ไว้ถ้าเราต้องการสมุนไพรหายากเมื่อไรแล้วก็เขาอาจจะช่วยเราได้ โอ้ นี่มันสุดยอดเกินไปแล้ว เขาสามารถปรุงยาหยวนตาระดับสูงขึ้นมาเองได้จริงๆด้วย คุณสางครับ ถ้าคุณต้องการความช่วยเหลืออะไรในอนาคตบอกผมได้เลยนะครับ ตอนนี้ผมขอตัวไปก่อน แล้วก็ขอบคุณสำหรับสูตรยานะครับ คุณป้าครับก่อนที่ผมจะมางานนี้ผมได้ตัดสินใจแล้วว่าผมจะมาขออยู่เหยาแต่งงาน ผมก็เลยอยากจะได้ความเห็นจากคุณลุงกับคุณป้าด้วยนะครับ <laughs> ยังไงซะไอ้ซางอี้มันก็มาจากตระกูลจนๆไม่มีอะไรเลยแค่มีนายกโจคอยช่วยเหลือก็ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงหรอกเพราะว่าแกก็หวังพึ่งเขาตลอดไม่ได้หรอกแถมตอนนี้โจยุนซิ่งก็ออกไปแล้วด้วยขอดูหน่อยสิว่าแกยังจะอวดดีได้อยู่หรือเปล่า ส่วนตัวของลุงแล้วลุงให้ลูกของลุงเลือกคนที่จะแต่งงานด้วยตัวเองดีกว่า คุณลุงหมายความว่ายังไงครับ ถ้ายอมรับการขอแต่งงานของเจ้าจินเซิ่งกับยูเหยาแล้วก็นั่นก็หมายความว่าเราได้แยกสางอี้ไม่ให้อยู่กับยูเหยาด้วยกันตลอดชีวิต แล้วสางอี้คนนี้ดูลึกลับกว่าที่คิดไว้ซะอีกทำให้เขาไม่พอใจวันนี้คงไม่ใช่เรื่องดีสักเท่าไหร่ส่วนป้าคิดว่าวันนี้มันยังไม่เหมาะสักเท่าไหร่ที่จะตัดสินใจเอาเป็นว่าเลื่อนไปวันอื่นก่อนก็แล้วกันนะ ผู้หญิงคนนี้นี่มันเอาของไปแล้วและสัญญาว่าจะให้ฉันแต่งงานกับยูเหยาไม่ใช่หรือไง ตอนนี้มันกลับผิดสัญญาที่ให้ไว้เสียเลย สางอี้วันนี้ฉันบอกพ่อกับแม่เอาไว้แล้วละถ้าฉันไม่ได้แต่งงานกับนายฉันก็จะไม่แต่งกับใครอีกแล้วบนโลกใบนี้ ไม่ต้องห่วงหรอกฉันจะไม่ให้ใครมาแย่งเธอไปจากฉันได้หรอกนะอยู่เหยา สางอี้ถือว่าแกหาเรื่องใส่ตัวเองนะ โถ่เว้ยไปกันเถอะ สางอี้ฉันลากนายเข้ามาเกี่ยวข้องอีกแล้วขอโทษนะ อย่าคิดมากนะปัญหาของเธอก็เหมือนปัญหาของฉันนั่นแหละ ในชีวิตนี้จะไม่มีใครแยกเราออกจากกันได้หรอก หวัดดีลูกพี่ลูกน้องว่าไงแต่ถ้าฟังจากแค่เสียงก็น่าจะรู้แล้วละว่ามีคนมาหาเรื่องน้องใช่ไหมล่ะ ใช่ไหมล่ะ ยังรู้ดีเหมือนเดิมไม่เปลี่ยนเลยนะใช่แล้วฉันต้องการให้นายไปสอนบทเรียนให้คนคนหนึ่งให้หน่อยจะได้ไหม เฮ้ยใครกันนะที่มันมาทำให้ญาติของฉันโมโหได้ขนาดนี้เนี่ย มันก็แค่คนจนๆคนหนึ่งมันชื่อว่าสางอี้ ตอนนี้ฉันก็ไม่ได้อยากให้นายเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยหรอกแต่ว่ามันจำเป็นจริงๆสางอี้ใช่สางอี้ที่เรียนอยู่มหาลัยเดียวกับฉันป่ะเออใช่อยู่มหาลัยเดียวกันกับนายนั่นแหละ นี่สางอี้ไม่ใช่คนที่เราควรจะไปยุ่งด้วยนะ ครั้งที่แล้วฉันไปสู้กับมันมาโดยมันอัดซะน่วมเลย แม่นเอ้ยมีแต่พวกไร้ประโยชน์ แค่ขยะคนเดียวก็จัดการมันไม่ได้แล้วจะไปทำอะไรกินได้วะ แต่สุดท้ายแล้วความต่างชั้นของเรามันก็ห่างกันเกินไปอยู่ดีมันก็แค่หมาข้างถนนส่วนฉันเป็นคนที่ใช้ชีวิตอย่างหรูหรายังไงล่ะ สางอี้แกรอก่อนเถอะแล้วเราจะได้เห็นดีกัน แล้วภาพก็ถูกตัดมาหาพระเอกนะ นี่มันแย่จริงๆด้วยพลังบนโลกนี้มันเบาบางเกิน ฝึกไปก็แทบจะไม่คืบหน้าเลย เราต้องหาสถานที่ที่มีพลังวิญญาณที่หนาแน่นกว่านี้ให้ได้ ตรงนั้นมันมีอะไรกันแน่นะทำไมถึงมีพลังหญิงรวมกันหนาซะขนาดนั้น เราต้องไปดูซะหน่อยแล้วเพราะอย่างน้อยมันน่าจะมีพลังวิญญาณเยอะกว่าตรงนี้แน่ ขอโทษด้วยนะเพราะฉันเองแท้ๆถึงลากพวกนายมาเจอเรื่องแบบนี้ โถ่เว้ยพวกมันมากันไม่หยุดเลย ถึงแม้ฉันจะไม่กลัวอะไรเลยก็เถอะแต่ก็ไม่ได้หวังไว้ว่าจะมาตายแบบนี้นะเนี่ย ฉันบอกนายแล้วนะเจ้าอ้วนว่าอย่าไปยุ่งกับอะไรทั้งนั้น ไม่นะเราโดนล้อมโดยพวกมันแล้ว พวกกับจอบงั้นเหรอ พวกนายเป็นพวกนักขโมยสมบัติจากสุสานเหรอ ให้เกียรติพวกเราหน่อยเจ้าหนุ่มลีปาอี้หยางซูลี่เจ้าอ้วนเสิน พวกเราไม่ใช่โจรสักหน่อยพวกเราคือสามเหลี่ยมทองคำสรุปก็คือโจรใช่ไหมนายนี่มันสั่งมันเถอะหน้าเจ้าอ้วนดูเหมือนว่าผู้ชายคนนี้เขาจะมาช่วยเรานะ หยุดคุยเรื่องไร้สาระกันก่อนพวกมันมาเพิ่มอีกแล้วพวกเราตายแน่ เขาดูเป็นแค่นักศึกษาธรรมดาธรรมดาคนหนึ่งเองนะเขาจะช่วยพวกเราได้ยังไงกัน เชี่ยเขาใช้เวทมนต์ได้ด้วย นี่เขาหลุดมาจากนิยายหรืออะไรบางอย่างปะเนี่ย เงอเสียงนี้ต้องเป็นเสียงของแม่แมลงพวกนี้แน่เลยเราจะทำยังไงกันดี ไอ ไม่นะอย่างซูลี่ ไม่ต้องกังวลรอบนี้ฉันพบไอ้บิ๊กเบิ้มมาด้วย ตอนนั้นที่ฉันไม่เอาออกมาเพราะคิดว่าเราจะหนีรอด แต่ตอนนี้ซูลี่ถูกเอาตัวไปแล้วเราต้องไปช่วยเธอไอ้อ้วนคนนี้กำลังจะสายแสงแล้ว ตอนแรกก็แค่อยากจะมาดูว่าต้นตอของพลังหญิงมันคืออะไรกลับมาเจอเรื่องพวกนี้ซะได้ยุ่งยากจริงๆแต่จะให้เมินเสยก็ไม่ได้อย่างน้อยสองคนนี้ก็ยังพอมีประโยชน์อยู่คงจะจัดการได้ไม่ยากเท่าไหร่ เฮ้เจ้าหนุ่มตอนนี้เวทมนต์ของนายมันไม่จำเป็นแล้วถ้านายกลัวจะโดนโจมตีแล้วก็หลบหลังเทพเสินคนนี้ได้เลยรับทราบครับเทพเสิน นี่เจ้าอ้วนหยุดยิงมั่วได้แล้วเก็บกระสุนไว้บ้างจะดีกว่าไหม โถ่เว้ยมันหนีไปหมดแล้วแย่ละเจ้าอ้วนอยู่เดี๋ยวนี้นะ ทำไมฉันรู้สึกว่ายิ่งตามเจ้าอ้วนนี่ก็จะมีแต่แย่ลงเรื่อยๆนะ เจ้าอ้วนอย่าไปล่ามันสิ ตะตัวแม่โคตรใหญ่เลย นั่นซูรี่นี่ ซูรี่อยู่บนนั้น เจ้าอ้วนรีบฆ่าเจ้าสัตว์ประหลาดนี่ก่อนที่มันจะรู้ตัวกันเถอะ ปาอี้นายคิดจริงๆเหรอว่าจะฆ่าเจ้าตัวนี้ด้วยปืนได้จริงๆนะ ฉันไม่สนฉันต้องช่วยซูรี่ให้ได้ กระสุนปืนทำอะไรมันไม่ได้สักนิดเลยงั้นเหรอ เจ้าอ้วนปาระเบิดตอนนี้แหละ ไอ้แมลงยักษ์วันนี้ฉันกับเจ้าอ้วนเสินจะฆ่าแกให้ได้ แม่งเอ้ยทำอะไรมันไม่ได้เลย มันจบแล้ว <laughs> ท่านนักเวทตัวน้อยช่วยพวกเราด้วย ทำไมฉันต้องช่วยด้วยล่ะในเมื่อกี้นายยังบอกอยู่เลยว่าวิธีของฉันใช้มันไร้ประโยชน์นะ ท่านจอมเวทจะอ้วนเสินมันก็แค่อยากจะอวดเด็กว่าตัวเองนั้นเจ๋งก็เท่านั้นเองแหละได้โปรดช่วยพวกเราด้วย ใช่ใช่ใช่มันเป็นเพราะผมบทดีเองผมผิดไปแล้วได้โปรดช่วยพวกเราด้วย ก็ได้ก็ได้ไหนเจ้าแมลงแกจะเก่งสักแค่ไหนกันนะ โอ้พระเจ้านั่นมันแรงคนหรือแรงควายกันวะนั่น เฮ้ดูเหมือนว่าเจ้าแมลงนี่มันจะดูดซับพลังหญิงมากเกินไปเลยทำให้ตัวมันแข็งขึ้น ขนาดดูดซับพลังหญิงเยอะเข้าไปขนาดนี้เปลือกของมันน่าจะแข็งมากแต่ก็ยังโดนเราต่อยหมัดเดียวทะลุหายไปเลย โอ้ไปทำร้ายแม่ของมันลูกๆก็เลยโกรธงั้นเหรอ โอ้ย เงียบปากไปซะทางครอบครัวของพวกแกเริ่มทำให้ฉันโมโหจริงๆแล้วนะ เมื่อกี้ที่โดนมันกัดโดนพิษเข้าด้วยเหรอ ไม่นะท่านนักเวทบาดเจ็บ ท่านนักเวทเขาช่วยเรามาแล้วตอนนี้แหละได้เวลาที่พวกเราจะต้องช่วยเขาบ้างแล้วเจ้าอ้วนเสินตามสันมาให้ดีๆล่ะอย่าสะดุดอะไรเข้าล่ะ อย่าเจ้าแมลงหน้าโง่ไปผู้ช่วยชีวิตของพวกเราเดี๋ยวนี้นะ อย่างน้อยในท้ายที่สุดพวกเขาก็มีประโยชน์สักทีนะ แกคิดว่าจะเล่นงานสันด้วยพิษได้จริงๆเหรอ แต่ขอโทษด้วยนะที่วิชาหวางจูของสันมันทำให้ร่างกายของสันมีภูมิต้านทานต่อพิษนะ ทุกคนดูนั่นสิ ถ้างั้นต้นตอของพลังหญิงที่แผ่ออกมาก็มาจากด้านล่างนี่สินะ เรามัวแต่ไปสนใจอยู่กับแมลงยักษ์นั่นเลยไม่ได้สนใจเลย เพราะท่านจอมเวท ก็จบกันไปแล้วนะครับกับการกลับมาของเทพอมตะตกสวรรค์ตอนที่ 19 หาตอนที่ 22 นั่นเองและส่วนใครที่อยากอ่านมังงะเรื่องนี้นะครับสามารถไปอ่านได้ที่เพจผู้แปลเลยนะครับกับเพจเปิดฮาเร็มหล่อเท่ลิงก์อยู่ใต้ล่างคลิปเลยนะครับเอาล่ะสุดท้ายนี้ก็ต้องขอลากันก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับบ๊ายบาย